วันนี้เชฟต๋อมจะพามาทำอาหารแบบให้ลูกให้หลานทานเลยนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับว่า กรอบอร่อย เด็กๆชอบทานนะครับ จะเป็นอกไก่ทอดออกแนวตะวันตกหน่อยนะครับ แนวอเมริกันแนวยุโรปนะครับ จะมีอกไก่แล้วก็จะหั่นให้เป็นลักษณะ finger หรือว่าเป็นลักษณะเป็นนิ้วนี่นะจากอกไก่ไม่มีกระดูกนะครับติดหนังได้นะครับ หั่นไปเลยนะครับ หั่นเป็น finger เขาเรียก finger คือเป็นนิ้ว ประมาณนี้นะครับอกนึงก็ได้ประมาณสัก 5-6 ชิ้นได้ครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แช่เย็นๆได้ยิ่งดีนะครับ ในส่วนผสมต่อไปก็คือมีแป้งมีไข่ผสมนมนะครับ แล้วก็มีเกล็ดขนมปังนะครับ เครื่องปรุงก็มีเกลือแล้วก็ผงกระเทียมนะครับ มีเกลือมีพริกไทยขาวนะครับ ที่เราจะปรุงแล้วก็มี ซอสพริกซอสมะเขือเทศเรียกว่าบาร์บีคิวเนี่ยไปทานนะครับเป็นกับแกล้ม และในส่วนหนึ่งก็คือเฟรนช์ฟรายเป็น side dish นะครับ ทอดด้วยน้ำมันพืชนะครับ มาดูขั้นตอนการทำครับกันนี้ เครื่องปรุงทุกๆสิ่งทุกอย่างเราก็ใส่ในไก่ไปเลยนะครับ ก็คือ กระเทียมบดแล้วก็เกลือนะครับใส่ไปนะครับพอประมาณนะครับ ในส่วนรายละเอียดผมจะใส่รายละเอียดใต้คลิปให้นะครับในคลิปดูเอานะครับ พริกไทยขาวนะครับ พริกขาวใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำมัน เหยาะไปนิดนึงนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ในส่วนของเครื่องปรุง ถ้าใครชอบผงปรุงรสก็ใส่ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ผงปรุงรสต่างๆใส่ได้ตามชอบใจเลยนะครับ ทีนี้จะมาดูขั้นตอนการคลุกไก่ ในส่วนของไข่นี้เราก็เอามือขยำอย่างนี้เลยนะครับ ขยำพอ ไม่ต้องละเอียดมากขนาดนี้ก็พอนะครับทีนี้ก็มาดูการปรุงการชุบนะครับ การชุบไก่ก็คือเอาเนื้อไก่ที่เรา เตรียมเรียบร้อยปรุงรสเรียบร้อยมาใส่ใน ขนมปังในส่วนที่1 1 2 3ไปเลยนะครับเขาเรียกว่า1 2 3 2 3ก็คือขนมปังครับเก็บขนมปัง ลักษณะมันจะได้ออกมาอย่างนี้นะครับทำขายได้นะครับทำกินได้ทำขายดีนะครับสูตรนี้ โอเค ทำไปจนเสร็จเอาเรียงไว้ก่อนนะครับเรียงไว้ถ้ามันเยอะถ้าทำขายก็เอาไปใส่ตู้ฟิตคืนเลยนะครับ ถึงเวลาเราค่อยเอามาทอดทอดที่แบบเย็นๆเลยยิ่งดีครับ เขาจะกรอบ ดี ลักษณะนี้ครับ ทำได้กับเนื้อปลาก็ได้นะครับ กุ้งปลาได้หมดนะครับ ที่เป็นฟิเล เป็นลักษณะคำว่าฟิเลคือแบบไม่มีกระดูกติดนะครับ เป็นเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อหมู ได้ครับ กุ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ ห้างใหญ่ๆที่เขาทำขายนะแพ็คนึงมันแพง อย่างอกไก่ชุดหนึ่งก็ไม่กี่บาท เรามาทำก็ได้ตั้งเยอะนะครับ เราไปขาย หรือว่าทำกินเวลามีงาน เลี้ยงเด็กๆ งานวันเด็กงานปีใหม่ แนะนำให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ คลุกให้ทั่วๆแป้งไปเลยนะครับ ไม่เปลืองหรอกครับ แป้งก็ใช้นิดเดียว เกล็ดขนมปังนี้ก็นิดเดียว ถ้าอยากให้กรอบก็ใช้เป็นแป้ง เค้กแป้งโกกิผสมกับแป้งสาลีขนมปังก็ได้นะครับ ถ้าเป็นโกกิเขาจะมีความกรอบของแป้ง เป็นแป้งเบา แป้งเค้กก็จัดอยู่ในประเภทแป้งเบา อันนั้นก็จะมีความกรอบเพิ่มขึ้น คุณสมบัติของแป้งแต่ละอย่างก็มีต่างๆกันไป แป้งขนมปังก็คือแป้งหนัก แป้งเค้ก แป้งโกกิก็เป็นแป้งเบา แป้งเบาคือแป้งที่มีความกรอบความฟูเยอะขึ้น ต่อไปก็เราจะมาทอดไก่ที่เราคลุกเมื่อกี้นี้ครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะครับ ถ้าใครมีเตาทอดก็เซตเตาทอดได้เลยนะครับลักษณะการเช็คน้ำมันก็อย่างนี้นะครับ นี่ก็แสดงว่าเขาสามารถทอดได้แล้วนะครับ การทอดก็วนไปข้างหน้านะครับ จะวางวนไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่ให้เขากระเด็นมาหาเรา เราจะไม่โดนน้ำมัน วางวนไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ วาง การลงไก่ทอดทุกชนิดนะครับ อะไรที่เป็นของทอด เราจะไม่ ลงตรงๆให้เขากระเด็นใส่ตัวเรา ลักษณะแบบนี้ น้ำมันอยู่ที่ความร้อนปานกลางนะครับถ้าเป็นไฟเซตอุณหภูมิได้ แต่ถ้าเป็นเปิดจากแก๊สแล้วก็ control เอาครับ control ไฟเอา ทอดทีละครึ่งไปก่อนนะครับ ทอดทีละด้านให้เขาเหลืองค่อยกลับนะครับ พอไก่เขาสุกเป็นสีทองสีเหลืองแล้วเราก็กลับหน้าเขานะครับ กลับหน้าให้เขาอีกหน้าหนึ่ง ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับพวกนี้ สำคัญให้สีออกมาเหลืองทองมีความกรอบ สุกง่ายเพราะว่าไก่มันเป็นไก่ไม่มีกระดูกก็จะสุกง่าย เป็นเนื้ออกไก่นะครับมีประโยชน์สูงสุดนะครับโปรตีนสูงพวกนี้ครับ ไม่มีไขมันปนนะครับเนื้ออกไก่ ให้เด็กๆทานนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับเดี๋ยวให้เขาทานขนม พอไก่สีสวยสองหน้าสุกได้ที่แล้วเราก็เอาขึ้นเลยนะครับ กระชอนที่มันสะเด็ดน้ำมันอย่างนี้นะครับจะได้ไม่อมน้ำมัน รอสักพักสียังไม่ได้ เฟรนช์ฟรายนี่ก็ควร ต้องคือไม่ต้องควรคืออยู่ในต้องอยู่ในตู้ฟิตเลยนะครับเฟรนช์ฟราย อุณหภูมิติดลบขึ้นไปเลยนะครับเพื่อจะเอามาทอดก็ต้องมีความกรอบ ก็ทอดไฟให้ได้ที่แล้วก็ทอดไปเลยนะครับ อาหารโปรดของเด็กๆก็มีประโยชน์นะครับมัน ปลายแล้วก็ทอดให้กรอบอย่างนี้เลยนะครับ เป็นฟรายเนี่ยควรจะทอด2 step นะครับคือทอดครั้งที่1แล้วที่นี้ก็เอาขึ้นมาพักไว้นิดนึงแล้วก็ลงไปทอด ในช่วงสุดท้ายคือทอด2ครั้งนะครับ มันจะอร่อยแล้วก็กรอบนาน สมมติเราเอาขึ้นเนี่ยเราก็เอาลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับค่อยเสิร์ฟค่อยกิน มันไปสะดุ้งเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบ2ก็คือทอดแบบแป๊บเดียวเพื่อสะดุ้งครับ พักไว้สัก พักหนึ่งนะครับ เราจะทอดอีกรอบหนึ่งให้ดู ทีนี้ก็ทอดรอบ2นะครับ ทอดรอบ2ก็แป๊บหนึ่งนะ ไฟร้อนๆไปเลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะไฟทอดเฟรนช์ฟรายอยู่ที่ประมาณสัก180นะครับถ้าเป็นเตาเซตได้ เตาน้ำมันเขานิ่งแล้วก็ทอดไม่นานนะครับไม่ถึง2นาทีหรอกครับ นี่ได้นะครับสำหรับเฟรนช์ฟราย บอกลูกหลานเข้าแถวรอเลย <laughs> โอเค เฟรนช์ฟรายที่ทอดมาแล้วเราก็ ใส่เกลือเขานิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่ให้มีรสชาติ ครับประมาณนี้นะครับการใส่เกลือ ทีนี้ก็จะทำสาธิตในการลงจานดูนะครับ เสิร์ฟให้ลูกๆหลานๆทานนะครับ สีทองกรอบอร่อยดังก็แก๊กก็แก๊กเลยครับ มีประโยชน์เหลือล้น ตามด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับ ครับ สำหรับไก่ทอดสไตล์ออกแนวฝรั่งแนวยุโรปแนวเวสเทิร์นแนวอเมริกันก็มาถึงช่วงท้ายนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมของช่องเชฟต๋อมนะครับ ทำให้ลูกและหลานทานเวลาวันสำคัญวันเกิดของเขาวันปีใหม่วันจัดเลี้ยงให้เด็กๆได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการติดตาม จากช่องเชฟต๋อมครับขอบคุณครับ